สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาดู เราพามาดูที่ตัวเลขที่หลักกิโลนะผู้ชมเนาะ ที่หลายๆงวดหลักกิโลตรงนี้ก็ให้ถูกนะผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็พามาส่องตัวเลขนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้า หกสามนะผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดี ที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดมินมาตลอดนะท่านผู้ชมก็กราบขอบคุณจริงๆ เราจะเดินทางไปด้วยกันถึง หนึ่งหมื่น คนเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมเนาะช่วยกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะเราจะหาตัวเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชม เพื่อว่าท่านผู้ชมจะได้มี ซื้อถูกก็จะได้มีเงินเข้ากระเป๋ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะได้มีโชคมีลาภกันเดี๋ยวเราจะติดตามตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขไปส่องตัวเลขด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เรามองเห็นตัวเลขตรงปลายนะท่านผู้ชม ปลายหลักกิโลนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเห็นเลขห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะท่านผู้ชมเนาะ แล้วตัวเล็กๆก็จะเหมือนเลขแปดนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ห้าแปดแปดห้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามแอดมินมานะท่านผู้ชม มาดูจุด ตรงนี้กันต่อนะท่านผู้ชมเนาะก็เลื่อนลงมาจากด้านบนนะท่านผู้ชม ตัวเลขนะครับเดี๋ยวดูดูก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวทางแอดมินจะจับตัวเลขให้นะท่านผู้ชม ว่าทางแอดมินจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทางแอดมินขอดูตัวเลขนิดนึงนะท่านผู้ชม ว่าเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวทางแอดมินขอดูละเอียดนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะ บอกว่าเราจะเห็นตัวไหนนะผู้ชม มองไปก็จะเห็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเลขสองแล้วนะท่านผู้ชม เป็นเลขสองเจ็ดนะผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองนะผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชมเนาะ ที่ทางแอดมินมองเห็นนะผู้ชมเนาะแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะผู้ชมเนาะ ที่มองเห็นอยู่ตรงจุดนี้นะผู้ชม ก็จะมีตัวเลขก็จะเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดนะผู้ชมเนาะ แปดห้าห้าแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชม เราเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะผู้ชมเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะผู้ชม เดี๋ยวทางแอดมินขอส่องอีกนิดนึงนะผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมจะมองเห็นตัวไหน มองไปเหมือนเห็นเลขเก้าอีกตัวหนึ่งนะผู้ชมเก้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะผู้ชมนะเก้าอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะผู้ชม ตัวนี้เหมือนเลขเจ็ดตีลังกานะผู้ชมเนาะ ก็เพิ่มอีกตัวก็เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็แล้วกันนะผู้ชมเนาะ เพราะว่าเห็นเลขเจ็ดกับเลขเก้านะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆกันเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทวนตัวเลขกันอีกรอบนึงนะผู้ชมเนาะว่าเราเห็นที่หลักกิโลเห็นตัวไหนบ้างนะท่านผู้ชม ก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะผู้ชมเนาะสองเจ็ดเจ็ดสองผู้ชม แปดห้าห้าแปดนะผู้ชมเนาะแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ทางช่องคนหน้าตาดีที่กดติดตามนะครับเราจะเดินทางไปถึง หนึ่งหมื่น คนเร็วๆนี้นะผู้ชม ขอบคุณมากๆนะผู้ชมเนาะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินนะผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหวยหลักกิโลนะครับท่านผู้ชมก็บอกไปแล้วเนาะว่ามีตัวเลขตัวไหน สำหรับคลิปนี้เราจะตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย